นะครับนี่โอ้โหเป็นร่องรอยของการ แตกร่องรอยของความเจ็บปวด MacBook Pro 14 นิ้ว 2021 จอแตก LCD แตกไม่ต้องเปลี่ยนยกใบนะครับเรามี LCD เปลี่ยนนี่ รอยแตกตรงนี้เห็นไหมเรียบร้อยแวบแล้วก็นี่น่าจะโดนกดทับจากจุดนี้นะครับ ตัวนี้ข้อเสียของรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะยกฝาได้เพราะว่ามี ROM แล้วก็มี IC ที่คุม control อยู่ เราต้องมีขั้นตอนที่หลายขั้นตอนกว่ารุ่นเก่าๆอ่ะมาทำการ แกะจอออกมาเพื่อจะมาทำการเปลี่ยน LCD กันเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ แกะ น็อต หลายชิ้น ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน ตัวนี้ลูกค้ามาต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มา drop ไว้ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นมารับของเรามีทั้งในส่วนของการ ซ่อม part อะไหล่เครื่องใหม่ก็มีซ่อมบริการต่างๆมีครบวงจรนะครับ search บน Google Map ได้ BBmac สาขารามรังสิตแล้วก็ฝาก ID Line ไว้ด้วยเผื่อท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆทักเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาก็ได้หรือไม่ก็ add ID Line เข้ามาเดี๋ยวทางผมและทีมงานจะ ช่วยทยอยให้ข้อมูลไปนะครับ ช้าหน่อยเร็วบ้าง ก็ต้องขออภัยนะครับ เป็นเบอร์ 3เอาชุดซ็อกเก็ตที่ ครอบในส่วนของซ็อกเก็ตออกก่อน แล้วก็จะตามด้วยเบอร์ 0.8 เป็นน็อตที่ค่อนข้างเล็ก เบอร์เดียวกับที่ไขก้นของ iPhone ทั้งหลาย ตัวนี้เป็นชุดเซ็นเซอร์ display ปึ๊บยกออกมาแล้วตัวนี้จะเป็นก้านของตัวชุด Wi-Fi AirDrop Bluetooth ทั้งหลาย แล้วก็ตามด้วยเบอร์ 8ออกมาแล้วสำหรับตัว จอ ฟึบนี่ น็อตค่อนข้างหลายตัว เดี๋ยวเราเอาเซ็นเซอร์ตรงจุดนี้ออกก่อน เรียบร้อย ขอขยับไปตรงจุดนี้ก่อน ขั้นตอน ต่อไปของการ ถอด LCD ขั้นตอนต่อไปก็หลังจากที่เรา เอาจอ LCD เก่าออกเรียบร้อยแล้วก็ เป็นการเตรียมเพื่อจะวางชุด LCD ใหม่ วางขอบยางก่อนนะครับ ขอบจอบางบางมาก สเปซค่อนข้างน้อย ไม่เหมือนรุ่นเก่าที่มี ช่องว่างตรงนี้ค่อนข้างเยอะ การเปลี่ยน LCD พวกนี้ต้องทำในห้องที่ปลอดฝุ่นนะครับไม่งั้นฝุ่นลงเยอะมากโอเค ฝุ่นออกเรียบร้อยเดี๋ยว ติดซีลกาวแล้วก็พร้อมที่จะเอาจอลงนะครับ ในเมื่อเราเตรียมกาวเรียบร้อยลอก พลาสติกฝั่งนี้ออกเลย สวยงามแวบ ค่อยๆลงนะครับ เรียบร้อยนะครับขอบสนิท เหลือเก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่ตัว บีซิล เดี๋ยวไปทำการเทสกันต่อ เหลือเพียงแค่เรา ลอกตัวสติกเกอร์ออกแล้วใส่น็อต ก็เป็นอันจบแล้ว ตัวนี้จะทำยากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่ารุ่นเก่านิดนึง เผื่อเวลาไว้สักวันรุ่งขึ้นประมาณนี้นะครับ จบไป เข้าจอเข้าเครื่องเลย ส่วนรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวผมมาประกอบอีกทีหนึ่ง เพื่อความรวดเร็ว Apple มาแล้ว
ประมาณสัก2 ชั่วโมง
ว้าว ติดขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับตัวจอ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยสำหรับเปลี่ยน LCD MacBook 14 นิ้ว 2442 ตัวปี 2021 เดี๋ยวขอเข้าไปเทสสีก่อน สีก็ตรงสวยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าของแท้ ประมาณนี้ โอเค ฝากไปด้วยท่านใดที่มีปัญหาจอรุ่นใหม่ๆแตกก็ติดต่อเราได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บรายละเอียด แล้วก็ไปใส่น็อต test QC ต่างๆ โอเค ประมาณนี้ ฝากร้านรามคำแหงรังสิตแล้วก็ QR Code ด้านนี้ ทักเข้ามาสอบถามกันได้ ผมกับเจ้า MacBook Pro ตัวนี้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ